พาะด้านวิศวกรรมภายในขีปนาวุธรุ่นใหม่ของลาวถูกออกแบบให้สามารถโจมตีเป้าหมายได้แม่นยำสูงโดยใช้ระบบนำวิถีแบบ GPS และเรดาร์ตรวจจับอัตโนมัติส่วนโดรนลับที่เปิดตัวในปีนี้สามารถบินได้ในระยะไกลหลายร้อยกิโลเมตรและติดตั้งกล้องตรวจจับความร้อนพร้อมระบบ AI ที่ช่วยในการตัดสินใจโดยไม่ต้องอาศัยการควบคุมจากมนุษย์โดยตรง รัฐบาลลาวได้ลงทุนจำนวนมากในโครงสร้างพื้นฐานทางทหาร โดยมีการปรับปรุงฐานทัพอากาศหลักในแขวงสะหวันนะเขตให้กลายเป็นศูนย์กลางเทคโนโลยีป้องกันภัยทางอากาศที่ทันสมัยที่สุดของประเทศ มีระบบเรดาร์ที่สามารถตรวจจับวัตถุบินในระยะหลายร้อยกิโลเมตร และระบบสื่อสารเข้ารหัสขั้นสูงที่ใช้ร่วมกับพันธมิตรทางเทคนิคจากรัสเซียและจีน นักวิเคราะห์ด้านความมั่นคงมองว่าการพัฒนาเหล่านี้ไม่เพียงเพิ่มศักยภาพทางการป้องกันประเทศของลาวเท่านั้น แต่ยังส่งผลต่อดุลอำนาจในภูมิภาคอาเซียนอย่างเห็นได้ชัด ความเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีนี้ยังมาพร้อมกับนโยบายใหม่ที่เรียกว่า Strategic Self-Reliance หรือการพึ่งพาตนเองทางยุทธศาสตร์ ลาวตั้งเป้าที่จะสร้างอุตสาหกรรมอาวุธของตนเองและลดการพึ่งพาการนำเข้าจากต่างประเทศ มีการก่อตั้งโรงงานผลิตชิ้นส่วนขีปนาวุธและโดรน รวมถึงศูนย์ฝึกบุคลากรด้าน AI และระบบอัตโนมัติ ซึ่งทั้งหมดนี้ดำเนินการโดยวิศวกรรุ่นใหม่ของลาวที่ได้รับการฝึกอบรมจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีในเอเชีย นอกจากความสำเร็จด้านเทคนิคแล้ว ลาวยังมุ่งใช้ พลังอ่อน เพื่อสร้างภาพลักษณ์ใหม่ในสายตานานาชาติ โดยเชิญนักวิทยาศาสตร์และนักลงทุนจากต่างประเทศเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาเทคโนโลยีป้องกันประเทศและพลเรือน เช่นโดรนตรวจสอบพื้นที่เกษตรโดรนกู้ภัยและระบบควบคุมภัยพิบัติ ซึ่งนอกจากจะช่วยให้ประเทศมีรายได้เพิ่มขึ้น ยังช่วยให้ลาวมีบทบาทมากขึ้นในเวทีระดับภูมิภาค สิ่งที่ทำให้โลกต้องทึ่งคือการที่ลาวสามารถพัฒนาเทคโนโลยีล้ำสมัยได้อย่างรวดเร็วภายในเวลาเพียงไม่กี่ปี ทั้งที่เคยถูกมองว่าเป็นประเทศที่มีข้อจำกัดด้านงบประมาณและทรัพยากร นี่เป็นผลจากนโยบายการบริหารแบบ ปฏิรูปเชิงรุก ของรัฐบาลที่มุ่งส่งเสริมการวิจัยและการสร้างบุคลากรคุณภาพสูงในสาขาเทคโนโลยีขั้นสูง ลาวยังได้รับการสนับสนุนด้านการถ่ายทอดเทคโนโลยีจากพันธมิตรในเอเชีย ทำให้สามารถก้าวกระโดดในด้านกลาโหมได้อย่างน่าทึ่ง ปัจจุบันลาวถูกมองว่าเป็น พลังใหม่แห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่มีศักยภาพทั้งทางเศรษฐกิจและความมั่นคงในเวลาเดียวกัน การก้าวขึ้นของลาวในปี 2025 ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของอาวุธหรือเทคโนโลยีเท่านั้น แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความมุ่งมั่นที่จะยืนหยัดด้วยตนเองในเวทีโลก อนาคตของภูมิภาคอาเซียนอาจไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เพราะลาวได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า ขนาดประเทศไม่สำคัญเท่ากับวิสัยทัศน์และความกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงโลก